สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้ก็จะมีสีสันกันเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันที่งานแสดงไฟที่เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะ กับงานที่ชื่อว่า Village of Illumination ณ สิงห์ปาร์ค จังหวัดเชียงรายค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยมาเที่ยวสิงห์ปาร์คนะคะ ในยามกลางวันเหมือนเรานะ เราก็เคยมาตอนกลางวัน ซึ่งเขาก็จะมีสัตว์น้อยใหญ่ มีไร่ชา มีสวนดอกไม้ในฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามของตอนกลางวันอยู่ละ แต่ปีนี้มีความพิเศษที่เขาเป็นปีแรกที่จะจัด งานไฟนะคะ แสดงไฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะ เพราะฉะนั้นมาตอนช่วงรอยต่อระหว่างตอนเย็นกับตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศทั้งสองแบบค่ะ ก่อนจะไปเดินดูไฟก็ขอมาเติมพลังข้าวเย็นกันก่อนนะคะ กับร้านภูพิรมนะ ร้านนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ เมนูอาหารของที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีการนำหลายเมนูที่เป็นอาหารเหนือมาฟิวชั่นหรือมาทำให้เราชิมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเมนูที่ทำจากใบชาเป็นเมนูเอกลักษณ์ของเขาค่ะ ไร่สิงห์นี่มีขนาดใหญ่มากๆใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลถ้าไม่มีรถส่วนตัวมานะ คือถ้ามีรถส่วนตัวก็จะขับมาจอดได้ตามลานจอดต่างๆค่อนข้างสะดวก แต่ถ้าไม่มีเขาก็มีการบริการด้วยรถกอล์ฟรถรางอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ซ้ายมือ
อ๋อนู่นนู่นนู่น
โอ้ใหญ่จริงๆ
นู่นเห็นไหม ไปเยอะๆนู่น
งานประดับไฟนี้ชื่อว่า Village of Illumination นะคะ งานนี้จัดขึ้นวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ใครอยู่แถวเชียงรายหรือมีโอกาสได้ไปเชียงรายนะ ยังมีเวลาที่จะไปดูงานนี้ได้ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ส่วนการซื้อบัตรนะ เราใช้จองผ่านแอดไลน์เขานะคะ แอท illumination สองศูนย์สองหนึ่ง นะ เราซื้อบัตรมาแล้วออนไลน์
Illumination เทศกาลประดับไฟนับล้านดวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียได้เปิดจำหน่ายบัตรแล้วตอนนี้จนถึงเวลา
สวัสดีค่ะ
สามทุ่ม และประตูงานจะเปิดตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งจนถึง
โต๊ะซ้ายสุด โอเค
สี่ทุ่มของ
เราได้ทำการซื้อตั๋วและลงทะเบียนเข้างานไว้ล่วงหน้านะคะ เราก็เอาที่เราแคปหน้าจอว่าลงทะเบียนแล้วมาให้เจ้าหน้าที่เขาจะให้ wristband เพื่อใส่เข้างานค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านส่วนที่เป็นมายานะคะ
ท่านที่มีบัตรแล้วนะครับถึงจะเข้าแถวได้นะครับท่านที่อยู่ในแถวและยังไม่มีบัตรนะครับท่านต้องมาซื้อบัตรก่อนนะครับที่
Star Meadow Milky Way พี อีเอ Village แล้วก็ Forest Light
เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะครับ
มาจบที่ The New World ที่เป็น Globe นะ
ท่านที่มีสายรัดข้อมือแล้วนะครับติดสายรัดข้อมือที่ข้อมือขวาให้แน่นเลยนะครับและแสดงให้เจ้าหน้าที่เห็นก่อนเข้าแถวนะครับ
โซนแรกนี้ชื่อว่ามายานะคะ สวยงามมาก นี่เราเจอมนุษย์อวตารแล้ว หรือว่านอน
วานอน
<laughs>
เอาให้มันแยกกันหน่อย
เริ่มโซนแรกกับโซนที่ชื่อว่ามายานะคะ เป็นต้นไม้ที่เป็น ไฟห้อยระย้าสวยงามมากๆนะ นอกจากดูด้วยตาเปล่าสวยมากแล้ว ถ่ายรูปออกมาก็สวยด้วยนะคะ โซนที่สองนี้เรียกว่าเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดในงานเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เรียกว่า Star Meadow นะ เข้ากับคอนเซปต์ของงานมากๆ เพราะว่าธีมของงาน Village of Illumination ปีนี้เขาบอกว่ามันเป็น Falling from the Sky นะคะ ตรงทุ่ง Star Meadow ตรงนี้ก็เหมือนกับดวงดาวนับล้านดวงที่ตกจากฟากฟ้าลงมาสู่ เนินเขาแห่งนี้นะคะ กลายเป็นทุ่งดวงดาวที่สวยงามมากๆเลย กลุ่มดวงจันทร์และดวงดาวอันใหญ่ๆที่ตั้งอยู่เนี่ย ก็จะมีจุดให้ไปถ่ายรูปได้นะคะ เป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็จะมีคนมาเข้าคิวกัน ไม่ต้องห่วงนะ มันมีหลายจุดอยู่นะคะ ถ้าสมมติเดินมาถึงจุดแรกรู้สึกว่าคิวยาวลองเดินเข้าไปอีกหน่อยมันจะมีอยู่หลายหลายอันนะ ไม่ใช่มีอันเดียว โซนนี้เป็นอุโมงค์ไฟนะคะ เดี๋ยวไปดูชื่อกันหน่อยสิชื่ออะไร Milky Way ทางช้างเผือก ทางช้างเผือกเราสีสันสดใสมากวันนี้ ใน Milky Way นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายภาพได้สวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่าเราอะลืมถ่ายมานะ ใครที่ได้มาเที่ยวก็ถ่ายมาฝาก เจ พี ด้วยนะคะ เป็นการแก้มือแทนเรา โซนนี้ชื่อ Galaxy Ocean โอ้เขาฉายไฟลงบนน้ำ น่าจะปูผ้าไว้นะ
ปลากระเบน ปลาราหู อันนี้ปลาราหู
โอ้
ปลาวาฬ
โอ้เต่า ตรงนี้เป็น พี อี เอ Village นะคะ มีชื่อว่า Digital Utility เป็น Digital Art เนาะ เขาบอกว่าถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวต้องลองไปดู ถ้าถ่ายไม่สวยก็โทษฝีมือตากล้องเอา เป็นกล่องที่จะมีการฉายไฟไปเรื่อยๆ โอ้ รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่เด็กๆเนี่ย acting ถ่ายรูปกันได้สนุกสนานที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าเด็กๆชอบ การแสดงอันไหนมากที่สุดใน Village of Illumination แห่งเนี้ย เด็กๆจะตอบว่าเป็น Ocean นะคะ เป็นมหาสมุทรเมื่อกี้ Forest Light สำหรับใครที่เดินทางพร้อมผู้สูงอายุนะคะ ในงานไม่มีวีลแชร์ให้บริการนะคะ เรานำวีลแชร์พับได้ของเรามาเอง ก็เข็นได้บ้าง แล้วก็บางส่วนก็ต้องเดิน เพราะว่ามีทั้งเป็นทางที่เป็นทางจักรยานลาดยางกับทางที่เป็นพื้นหญ้าสลับกันไป เมื่อเดินวนกลับมาเจอเจ้าลูกบอลไฟยักษ์อันนี้นะคะ ก็ถือว่าจบครบทุกโซนของงาน Village of Illumination ปีนี้แล้วนะ เป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ที่เราเดินกัน แล้วก็เขาบอกว่ามันจัดอยู่บนพื้นที่กว่าร้อยไร่เลย แต่ก็เป็น สอง กิโลเมตรที่คุ้มค่าและสวยงามมากๆนะคะ สำหรับตอนนี้เราก็ขอจบ การเที่ยว Village of Illumination ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะ น่าจะยังอยู่กันที่เชียงรายต่อนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ